สุดเศร้า กุ้งสุธิราชช็อกทั้งน้ำตา ทีมงานคนสนิทถูกรถพ่วง 22 ล้อชน ร่างกระเด็นตกสะพาน ดับสลดกลางดึกที่ตลิ่งชัน กุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญพระเอกลิเกชื่อดัง ถึงกับช็อกและร่ำไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น หลังได้รับข่าวร้ายว่าทีมงานคนสนิทที่ร่วมงานกันมานาน ประสบอุบัติเหตุสลด ถูกรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อพุ่งชนร่างกระเด็นตกสะพานเสียชีวิต เหตุเกิดบนถนนกาญจนาภิเษกเขตตลิ่งชันกรุงเทพ ท่ามกลางความโศกเศร้าและเสียใจของคนในคณะลิเก ที่ต่างอยู่ในอาการตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 0:30 น.ของวันที่ 1 มีนาคม 2568 โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันได้รับแจ้งเหตุว่า มีรถพ่วง 22 ล้อชนท้ายรถบรรทุก 6 ล้อที่จอดเสียอยู่ ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย บริเวณเชิงสะพานต่างระดับชินเทมุ่งหน้าบางแค ถนนกาญจนาภิเษกแขวงสารธรรมศพเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทีมกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง และแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลศิริราช ได้รุดไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงพบรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อสีฟ้ายี่ห้ออีซูซุ ทะเบียน 706036 กำแพงเพชร และตู้พ่วงทะเบียน 706037 กำแพงเพชร จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน มีนายทรงเดชจันดาแก้วอายุ 45 ปีเป็นคนขับ ห่างไปประมาณ 10 เมตรพบรถบรรทุก 6 ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีขาวทะเบียน 810197 ชัยนาท ซึ่งเป็นรถขนอุปกรณ์เหล็กเวที และเครื่องเสียงของคณะลิเก กุ้งสุธิราช สภาพถูกชนที่ท้ายรถด้านขวาได้รับความเสียหายอย่างหนัก บริเวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบร่างของนายพงศพันธ์แขกอายุ 53 ปี ทีมงานของคณะลิเกนอนเสียชีวิตอยู่ด้านล่างสถาน ซึ่งมีความสูงกว่า 5 เมตร สภาพศพแขนขาหักผิดรูปจากแรงกระแทก สวมเสื้อยืดคอกลมสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยกันนำร่างขึ้นมาจากใต้สถาน เพื่อนำส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช จากการสอบถามนายวิชาญจูอ่องอายุ 50 ปี คนขับรถบรรทุก6ล้อให้การว่า ขณะเกิดเหตุรถของตนเกิดเสียกระทันหัน จึงต้องจอดอยู่บริเวณเชิงสะพานต่างระดับชินพลี ซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอ ทำให้บริเวณดังกล่าวมืดมาก ด้วยความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นายพงศักดิ์จึงลงไปยืนโบกรถอยู่บริเวณท้ายรถ เพื่อให้สัญญาณเตือนแก่รถที่สัญจรผ่านไปมา แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อซึ่งขับมาในช่องทางด้านซ้าย พุ่งเข้าชนโดยไม่ได้ชะลอความเร็ว ส่งผลให้นายพงศักดิ์ถูกรถชนเต็มแรง ร่างลอยกระเด็นตกจากสะพานลงไปด้านล่างทันที ก่อนที่รถบรรทุกพ่วงคันดังกล่าว จะพุ่งชนท้ายรถบรรทุก6 ล้อของคณะลิเกซ้ำอีกครั้ง หลังจากเกิดเหตุ กุ้งสุธิราชซึ่งอยู่ระหว่างเดินทางไปเปิดการแสดงที่บางขุนเทียน ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายจากนายวิชาญ ว่ารถบรรทุกขนอุปกรณ์ของคณะประสบอุบัติเหตุ และนายพงศักดิ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าตัวถึงกับตกใจอย่างหนัก และรีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุทันที เมื่อมาถึงและเห็นสภาพความสูญเสียตรงหน้า กุ้งสุธิราชถึงกับทรุดลงร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น เพราะนายพงศักดิ์ถือเป็นทีมงานคนสำคัญ ที่อยู่กับคณะลิเกของเขามานานหลายปี ที่พงศักดิ์เป็นเหมือนญาติ เป็นที่ชายเป็นครอบครัวเดียวกัน อยู่ด้วยกันมานาน เดินสายแสดงลิเกด้วยกันทุกคืน ไม่คิดเลยว่าจะจากกันเร็วแบบนี้ มันเร็วเกินไป เจ็บปวดมากจริงๆ พระเอกลิเกดังกล่าวทั้งน้ำตา พร้อมกับเผยว่า นายพงศักดิ์ทำหน้าที่ขับรถขนอุปกรณ์เวทีเครื่องเสียง และดูแลเรื่องการติดตั้งเวทีมาโดยตลอด เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากกับคณะลิเกของเขา ที่เขาเป็นคนขยันทำงานทุกอย่าง ตั้งใจทำให้คณะลิเกของเราออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ผมรู้สึกผิดที่ปล่อยให้ที่เขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า บริเวณที่เกิดเหตุเป็นจุดที่มีแสงสว่างน้อยมาก ทำให้คนขับรถบรรทุกพ่วงอาจมองไม่เห็นว่ามีรถจอดเสียอยู่ข้างหน้า ประกอบกับเป็นทางขึ้นสะพานซึ่งเป็นจุดอับสายตา เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าอย่างจัง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายทรงเดชจันดาแก้วคนขับรถพ่วง 22 ล้อ ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สน.ตลิ่งชัน เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย พร้อมกับสอบสวนพยานและตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ ขณะที่ร่างของนายพงศักดิ์ถูกส่งไปยังนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทำการชันสูตร ก่อนให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา ซึ่งคาดว่าจะมีการจัดพิธีศพที่จังหวัดบ้านเกิดของผู้เสียชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของคณะลิเกวงเทวัน และสร้างความเศร้าสลดให้กับแฟนๆลิเกที่ทราบข่าวเป็นอย่างมาก หลายคนต่างร่วมแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกุ้งสุธิราช ที่ต้องสูญเสียทีมงานคนสำคัญไปอย่างไม่มีวันกลับ